สักการเรนะพุทธังภูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะธัมมังภูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะ สังฆังภูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหังปันเต สุจิระปารินิพพุธัมปิตังภะคะวันตังสารนังคัจฉามะ ธัมมัญจะสังกัญจะ พุทธมามกาติโด สังโฆทาเลตุข้าเตพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพานภายนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่า จะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัย ตั้งใจรักษาศีลไม่เชื่อถือบงคนตื่นข่าวไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา มันสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทินสา